จังหวัดเคลื่อนที่ต่อไปนะครับ ช่วงนี้ก็คงจะรอ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาที่บ้านโพนเพชรตำบล
ท่านประธานก็จะเดินทางมา ถึงในบริเวณพิธีนะครับ
โพนบกอำเภอโพนสวรรค์นะครับ
ในตอนนี้พี่น้องเกษตรกรนะครับที่มาแล้ว
มาในบรรยากาศของจังหวัดเคลื่อนที่นะครับมาเก็บบรรยากาศโดยทั่วไปมาฝากท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะฮะ
ก่อนที่จะเข้าไปรับ การบริการ ตามส่วนต่างๆ แนะนำให้ไปเข้ารับบริการใน
วันนี้จะเห็นบรรดาพี่น้องประชาชนมาเข้าคิวกันเต็มเลยนะครับเขาเข้าคิวเรื่องอะไรเหรอครับ
ส่วนรายการที่ให้บริการนะครับไม่ว่าทางประมงปศุสัตว์นะฮะ
อ๋อเนี่ยครับคือทางคลินิกเกษตรเนี่ยเข้ามาให้บริการหลายเรื่องครับทั้งแจกพันธุ์
ทางที่ดินนะครับทางส่วนบัญชีนะครับซึ่งโดยราชการ
พืชตลอดถึงสัตว์อะไรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น
เกษตรกรวันนี้ก็
บรรดาเกษตรกรที่จะไปใช้บริการต้องมาเข้าคิวเพื่อรับบัตรคิวกันก่อนนะ
ยกทีมมา บริการให้กับพ่อแม่พี่น้อง นะครับ
ชมครับก็อย่างที่เรียนว่านี่คือบรรยากาศของจังหวัดเคลื่อนที่ที่บ้านโพนเพชรตำบลโพนบกอำเภอโพนสวรรค์นะครับและที่ท่านเห็นในภาพในเวลานี้ด้านหลังนะฮะคือบรรดาพี่น้องประชาชนที่สนใจเรื่องของการเกษตรครับ บรรดาพี่น้องที่มีปัญหาเรื่องโรคสัตว์โรคพืชอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องมาใช้บริการแต่ว่าการที่จะใช้บริการต้องมาบัตรคิวก่อนคนที่จะให้บริการคือข้างๆผมนะฮะคือทางท่าน แนะนำตัว
ครับผมนายณัฐกิจของทิพย์ครับเกษตรจังหวัดนครพนมครับ
หนุ่มหล่อครับวันนี้มี การบริการอะไรบ้างเห็นพี่น้องประชาชนมาใช้บริการกันเยอะ
วันนี้นะครับเราได้จัดคลินิกเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่ท่านได้ทรงกรุณาโปรดกรุณา ให้มานำคลินิกเคลื่อนที่มาบริการประชาชนในนามของกระทรวงเกษตรเราก็จะมีหน่วยงานในกระทรวงเกษตรสังกัดกระทรวงเกษตรทั้งหมดมาให้บริการอย่างอาทิเช่นอย่างของสำนักงาน เกษตรจังหวัดนี้ก็จะมาบริการเรื่องของการ โครงการสายใยรักแข่งครอบครัวแล้วก็มาบริการเรื่องของการ แนะนำการใช้เชื้อสารชีวพันธุ์นะครับโดยเฉพาะเชื้อไตรโคโดมา นะครับในกรมปศุสัตว์ก็จะมีแนะนำของเรื่องโรคสัตว์ แล้วก็มีการแจก กล้าพันธุ์ไม้ต่างๆให้พี่น้องเกษตรกรในตำบลนี้ได้ไปปลูกนะครับ ก็มีของคลินิกสหกรณ์ของสปก.ของประมงนี่ก็แจกพันธุ์ปลาครับผม
ครับตอนแรกผมนึกว่าเรื่องการเกษตรเขาคงไม่สนใจที่ไหนได้ครับเป็นที่สนใจของบรรดาพี่น้องเกษตรกรเดี๋ยวเราจะลงไปดูนะครับว่าเขาสนใจในเรื่องอะไรบ้างครับ จุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นจุดที่แจกสมุดบัญชีสลับลงบัญชีรายรับรายจ่ายในครัวเรือนนะฮะใช่ไหมครับ เวลาเราใช้จ่ายอะไรบ้างนะฮะจะได้ลงนะฮะค่าเหล้าค่ายางดไหมอะไรประมาณนี้มาลงในบัญชีรายรับรายจ่ายนี่
นายทะเบียนไปใช้บริการของส่วนกระทรวงเกษตร
เรียกว่าบรรยากาศหลากหลายนะครับคุณยายไม่มีปัญหาก็สนใจก็ถามเจ้าหน้าที่ครับ นี่ก็คลินิกพืชนะครับก็มีการแจกพันธุ์ถั่ว นะมีการอธิบายต่างๆชาวบ้านก็สนใจครับผม นี่พันธุ์ข้าวเมล็ดพันธุ์ข้าวจากสกลนครนะครับเขาก็มาให้ความรู้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ มารอรับพันธุ์ปลาเหรอ แล้วก็ตรงนี้นะครับของประมงนี่ มีพี่น้องสนใจมากนะครับนี่ดูเลยเขาแถวยาวเหยียดเลยเขาแจกอะไรบ้าง
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านและก็ผู้ที่อยู่ในงานนะครับวันนี้สำนักงานประมงโดยเฉพาะ กรมประมงเราภาพรวมของศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดด้วยนะครับเรามีกิจกรรมอยู่3กิจกรรมนะครับกิจกรรมแรกก็คือในการทำอาหารพื้นบ้านนะครับลดต้นทุนการผลิตในการทำอาหารนะครับอันที่2กิจกรรมการเลี้ยงปลาดุกเขาเรียกว่า ตู้เย็นนะครับปลาดุกในบ่อพลาสติกนะครับ ซึ่งเมื่อเลี้ยงโตเนี่ยเราจะจับมากินตัวไหนก็ได้ยังไงก็ได้ลูกจะทอดไปโรงเรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ กิจกรรมที่3ก็มีการนำเอาพวกสัตว์ที่เป็นเขาเรียกว่าสัตว์ต่างถิ่นนะครับมาสาธิตให้เห็นเช่นนะครับ กุ้งสีเนี่ยกุ้งไม่ใช่กุ้งบ้านเราแล้วก็มีเปกูเนี่ยมีแต่จริงๆแล้วผมอยากจะให้ดูปลา บัสเตอร์ปลาบัสเตอร์เป็นปลาหมอตัวใหม่นะครับลายเหมือนปลาหมอเสือเลยแต่ว่าหาไม่ได้ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นปลาต่างถิ่นอีกชิ้นที่หนึ่งนะครับกิจกรรมที่4ก็คือ การมอบพันธุ์ปลานะครับมอบพันธุ์ปลาให้พ่อแม่พี่น้องอ่ะ ไปเลี้ยงไปทดลองเลี้ยงดูถ้าใครเลี้ยงเป็นหรือว่าใครสนใจ ก็ไปขอข้อมูลจากศูนย์วิจัยพัฒนาประมงน้ำจืดนครพนมเราหรือสำนักงานประมงจังหวัดเราก็ได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีนะครับยังมีการตรวจเช็คน้ำนะครับว่าน้ำในบ่อของพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเป็นกรดเป็นด่างมีความกระด้างแค่ไหนเหมาะสำหรับการเลี้ยงปลาปลูกพืชหรือไม่เรามีนะฮะเอาน้ำมาเราตรวจให้ฟรีนะครับซึ่งตรงนี้ ในการตรวจน้ำเนี่ยบ่อพ่อแม่พี่น้องที่ทราบเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปให้ประมงอำเภอเขาตรวจได้ถือไปขวดหนึ่งนะครับวิธีการก็คือเอาขวดน้ำลิตรเราเนี่ยแหละกรอกไปแล้วให้ประมงเขาตรวจให้เขามีน้ำยาตรวจนะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องก็จะรู้เลยว่า น้ำของเรานี่เหมาะแก่การเลี้ยงปลาไหมน้ำของเราเนี่ย เป็นน้ำที่สะอาดสำหรับการเลี้ยงสัตว์น้ำได้หรือไม่นะครับอันนี้เรามีหลายกิจกรรมอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นในวันนี้แหละครับขอบคุณครับ
ครับในขณะนี้ครับประธานในพิธีครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมท่านอดิศักดิ์เทพมา ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีซึ่งณขณะนี้กำลังประกอบพิธีเปิดคลินิกเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสสาธิราชสยามกุฎราชกุมารครับ
นายณัฐกิจของทิพย์ เกษตรจังหวัดนครพนม ในนามคณะกรรมการโครงการคลินิกเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจังหวัดนครพนมในวันนี้ โครงการคลินิกเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมารจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการแก่พี่น้องเกษตรกร ในการแก้ไขปัญหาด้านการผลิตด้านการเกษตรได้อย่างรวดเร็ว และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรในพื้นที่ ซึ่งมีการบูรณาการร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานวิชาการหน่วยงานส่งเสริมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมพัฒนาฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถ ทำการผลิตทางการเกษตร ได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ซึ่งกำหนด ให้มีกิจกรรมเปิดให้บริการคลินิกเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ ของหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จังหวัดนครพนมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การให้บริการครัวสายใยรักแห่งครอบครัวการจัดนิทรรศการ โดยคาดว่าจะมีเกษตรกรที่มาใช้บริการร่วมงานประมาณ 300 คน การจัดงานครั้งนี้โรงเรียน บ้านพลเพชรองค์การบริหารส่วนตำบล พลบกอำเภอพลสวรรค์และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ในอำเภอพลสวรรค์บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมให้ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้เปิดโครงการคลินิกเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารและกล่าวคำให้ปราศัยผู้เข้าร่วมงานต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ผมรู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารในวันนี้ เนื่องจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีภารกิจที่สำคัญ อย่างหนึ่งก็คือการวิจัยและพัฒนา และนำความรู้ที่ได้จากการวิจัยและพัฒนานั้น ไปเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ทุกพื้นที่ และวันนี้ ด้วยความที่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตระหนักถึง พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระพัฒนาให้อาชีพพี่น้องเกษตรกร มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น ได้นำโครงการนี้ไปสู่พี่น้องประชาชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ให้กับพระบาทสมเด็จ ให้กับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารซึ่งก็จะได้จัดพื้นที่ให้ตรงกันพี่น้องประชาชนจะได้สมประโยชน์มากที่สุดในการที่จะได้รับบริการทั้งโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ด้วย และโครงการ จังหวัดเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกัน จังหวัดได้ทุ่มเท
ครับในวันนี้ครับทาง
นะครับ การให้บริการมาอย่างเต็มที่
จังหวัดเคลื่อนที่รวมถึงโครงการคลินิกเกษตรนะครับได้รับความสนใจจากบรรดาพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะ
ก็ขอให้พี่น้องประชาชน ได้ใช้ประโยชน์ และขอขอบคุณ
ข้าราชการ
ทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กำนันผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในพลสวรรค์นี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
และทุกหน่วยงานในพื้นที่ที่ร่วมกัน
ถือว่า เราพูดตามหลักก็คือช้างเหยียบนาพญาเหยียบเมืองครับ
บริการในครั้งนี้อย่างยิ่ง นะครับ
พี่น้องประชาชนจะมาร่วมงานกันเยอะแยะมากมาย
ทำให้ โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ในวันนี้
อย่างที่เห็นนะฮะ และในช่วงนี้เป็นช่วงที่
ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่กัน
บรรดาพี่น้องประชาชนเนี่ยว่างจากการ
ว่า
ทำไร่ไถนาเพราะว่าตอนนี้ข้าวอยู่ในช่วงของเขียวพอดีนะ
สมควรแล้วผมขอเปิดโครงการ
ก็บรรดาพี่น้องก็มีเวลาในการที่จะมาใช้บริการของจังหวัดเคลื่อนที่
คลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎ
ครับหลังจากนั้นท่านผู้ว่าได้ตีฆ้องเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในโอกาสเดียวกันครับท่านผู้ชมครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้มอบพันไม้นะครับให้กับเกษตรกรนะครับไปปลูกตามโครงการ นี้ด้วยนะซึ่ง เป็นน่าจะเป็นต้นแคและดอกแคนะครับ ทางประมงจังหวัดครับ ประจักษ์เจริญแล้วก็แจกพันปลาด้วยนะครับ ครับสำหรับในจังหวัดเคลื่อนที่ก็ตามแบบฉบับแล้วก็จะมีหน่วยงานต่างๆที่มาบริการพี่น้องประชาชนแม้ทั้งว่าคลินิกกฎหมายฮะ นี่ก็มาบริการพี่น้องประชาชนด้วยคลินิกสปก.หรืออื่นๆครับท่านผู้ชมครับ รวมไปถึง การตรวจรักษาพยาบาลด้วย เรียกว่าหลากหลายครับในโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ อันนี้เป็นหญ้าอาหารสัตว์นะครับนี่ทางปศุสัตว์พลสวรรค์เขาก็เอามาแจก ทางปศุสัตว์จังหวัดนี้ก็บริการทำหมัน หมาแมวนะ อ้าวทหารก็มาปลูกต้นไม้ครับ ต้นลิ้นจี่นพ.1นะครับที่พินที่นิยมนะ ในนามของทางท่านพลตรีสนธยาศรีเจริญผู้บังคับการจังหวัดทหารบกนครพนม ทางเหล่ากาชาดนะครับโดยทางท่านชุติมา บรรเทาทุกข์ก็ปลูกต้นชมพู่นะฮะ อันนี้เป็นแพทย์หมอ รพ.สต.พลบกนะครับมาให้บริการเรื่องสุขภาพด้วย และสำหรับรพ.สต.พลบกเขาก็นำเอาแพทย์แผนไทยมาบริการผู้ที่มาร่วมงานด้วยนะฮะ ดูแล้วคนที่กำลังรับบริการนี่จะเป็นหมอนะฮะสบายเชียวนะครับ ไม่ต้องรับผู้ว่ามานวดดีกว่า
ค่ะ นางสาวบุญเทียมจันทขินผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพลบกค่ะอำเภอพลสวรรค์จังหวัดนครพนมค่ะในส่วนของงานแพทย์แผนไทยเรามีให้บริการนวดอบประคบค่ะ ในทุกวัน ทำการที่รพ.สต.พลบกค่ะ
มีคนไปใช้บริการเยอะไหมครับ
มีคนไปใช้บริการโดยเฉลี่ยก็คือ5คนต่อวันค่ะ
โอ้
ค่ะ
แล้วเนี่ยค่าบริการยังไงคะ
ในส่วนของการค่าบริการคือเราไม่ได้เก็บค่าบริการเราใช้สิทธิ์ค่ะใช้สิทธิ์สปรคือผู้ป่วยคือบัตรทองคือไม่ได้มีการจ่ายเงินค่ะไม่เก็บค่ารักษาพยาบาล
แล้วผู้ที่จะไปรักษาผู้ที่จะไปนวดเนี่ยต้องป่วยในด้วยอาการอะไรคะถึงจะไปเข้าข่ายในการที่บริการฟรีคะ
ผู้ป่วยก็คือก็จะมีผู้ป่วยทั่วไปในส่วนของผู้สูงอายุผู้ป่วยเบาหวานความดันแต่ว่า ผู้ป่วยโรคเรื้อรังแต่ว่าเราจะมีการคัดกรองก่อนที่จะมีการให้บริการก่อนค่ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นถนนลูกรัง
ครับบรรยากาศในการพบปะของทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดวันนี้ครับมีพี่น้องประชาชน
มีปัญหา ฝุ่นละอองเป็นหลุมเป็นบ่อ
ได้มาร่วมมากมายซึ่งในขณะนี้ครับนายทรงกฎอินทกนกนายอำเภอโพนสวรรค์
โดยเฉพาะในฤดูฝนชาวบ้าน ต้องถูกน้ำท่วมขังการสัญจรไม่สะดวก
กำลังได้กล่าวรายงานถึงความเป็นมาของ
การปกครอง มี 7 ตำบล 90 หมู่บ้าน
อำเภอโพนสวรรค์ว่าเป็นอย่างไรต่อทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดโดยมี
มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น 8 แห่งประกอบไปด้วยเทศบาลตำบล 1แห่ง
หัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องครับมาร่วม
องค์การบริหารส่วนตำบล 7 แห่ง
รับฟังกันเป็นจำนวนมากครับท่านผู้ชม
มีประชากร 57,065 คน โรงเรียนมีทั้งหมด สถานศึกษามีทั้งหมด32แห่งเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษา2แห่งโรงเรียนประถมศึกษาอีก1แห่ง อีก30แห่ง นอกจากนั้นยังมีโรงเรียนเอกชนอีก1แห่ง ประเพณีที่สำคัญคือประเพณีสงกรานต์รวมใจไทยพลสวรรค์ และประเพณีไหลเรือไฟซึ่ง ร่วมกับทางจังหวัดนครพนมจัด4ครั้ง รองชนะเลิศอันดับ2จำนวน3ครั้ง อาชีพ ประชากร90%มีอาชีพทำ โดยมี ตำรวจ อส.ศึกษาได้ร่วมกัน เป็นทีมเพื่อค้นหาผู้เสพผู้ค้าผู้เกี่ยวข้องโดยวิธีลับ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพเครือข่ายองค์กรผู้ประสานกำลังแผ่นดินเพื่อเอาชนะยา จะมีแห่งละ30คน รวมอำเภอโดยภาพรวมอีก50คน ตอนนี้ได้เงินรายเก็บหมด
หรือประมาณ
ครับหลังจากนั้นครับนายวัฒนาชนะพจน์
67 ตารางกิโลเมตรแบ่งการปกครองออกเป็น 11หมู่
กำนัน ตำบลพลบกครับได้กล่าวรายงาน
มีประชากรทั้งสิ้น
ต่อทางท่านผู้ว่าการจังหวัดถึงความเป็นมาของตำบลพลบก
6,123 คน แห่ง มีโรงเรียนขยายโอกาสเปิดการเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน1แห่ง มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน2แห่ง มีโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบกจำนวน1แห่ง
ในนาม
อบต.พลบก
ตัวแทนข้าราชการพนักงาน
ต่อทางท่านผู้ว่าการจังหวัดนครพนม
เจ้าหน้าที่ตลอดจนสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลพลบก พี่น้องประชาชนชาวตำบลพลบก ขอสรุปโดยย่อดังนี้ 1. ต้องการก่อสร้างถนน คอนกรีตเสริมเหล็กถนนเชื่อมระหว่างบ้านเหล่าบดาหมู่ที่ 5 ตำบลพลบก ถึงบ้าน พลพัฒนาหมู่ที่ 9 ตำบลพลบก ความยาวประมาณ 1,600 เมตร ชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อวงเล็บองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม 2. ต้องการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ถนนเชื่อมระหว่างบ้านท่าสะอาดหมู่ที่ 6 ตำบลพลบกถึง บ้านโนนขาม ตำบลนาใน ความยาวประมาณ 460 เมตร ชำรุดเป็นหลุมเป็นบ่อ วงเล็บองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนม 3. ต้องการ ระบบประปาบาดาลบ้านโนนอุดม หมู่ที่ 8 ตำบลพลบกอำเภอโพนสวรรค์ไฟฟ้าเพื่อการเกษตรจำนวน 4 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ 6 หมู่ที่ 7 หมู่ที่ 8 และหมู่ที่ 11
อยู่แล้วครับแต่ว่ามันแคบครับ
เรียกว่าปัญหาของบรรดาพี่น้องทางอบต.
อยากให้ ทางจังหวัด ดูแลด้วยครับ
โพนบกนี้เยอะครับทั้งถนนหนทาง ระบบไฟฟ้าระบบน้ำประปานะครับมีปัญหาครับทางท่านนายกก็กำลังเรียนต่อทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาแก้ไขดำเนินการนะฮะแต่ว่าจะดำเนินการได้หรือไม่ยังไงนั้น
8 ต้องการขุดลอก แหล่งน้ำสาธารณะ ทั้งตำบลพนบก ประมาณ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับดูที่งบประมาณของส่วนราชการต่างๆจะมีไหมครับเพราะว่า
4 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ 1 หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 9 ตำบลพนบกอำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนม
เวลาออกจังหวัดเคลื่อนที่ก็จะมีการเสนอปัญหาตรงนี้ แต่ว่าการแก้ไขก็จะเป็นบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง
น้ำตื้นเขินขาดแหล่งน้ำ
ว่าจะดำเนินการยังไงครับหลังจากนั้นครับทางท่านอดิศักดิ์เทพมานผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมก็ได้กล่าวพบปะพี่น้องประชาชนแล้วก็
ขออนุญาตแนะนำ ท่าน ผู้บังคับการหน่วยเรือรักษาความสงบ
คงจะให้ความหวังบรรดาพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับเรื่องของ
เรียบร้อยตามลำน้ำโขง
ปัญหา และความ
จังหวัดนครพนมท่านใหม่ครับ
ต้องการต่างๆของ พี่น้องชาวตำบลโพนบกตามที่ทางท่านนายกองค์การบริหารส่วน
เดินทางมาประจำที่ประจำ
ตำบล โพนบกได้กล่าวรายงานไปแล้วครับ
ท่านย้ายมาจากเสนาธิการ ของหน่วยเรือรักษานำบริการของหน่วยงานราชการตัวเอง นะครับบางหน่วยงานก็มี เรื่องของการตัดผม เรื่องของการซ่อมไฟฟ้าซ่อมเครื่อง มือเครื่องใช้ไฟฟ้า ซ่อมแซมอุปกรณ์ รถเครื่องมือการเกษตรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็นำมาด้วย วันนี้ก็มีคลินิก ของเกษตรเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นโครงการในพระราชานุเคราะห์ของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เอามารวมกัน ทั้งโครงการคลินิกเกษตร เคลื่อนที่คำว่าคลินิกนี่พี่น้องคงจะนึกถึงเวลาไปหาหมอ เพราะว่าเจ็บไข้ได้ป่วยหรือต้องการขอคำแนะนำในการรักษา ในการป้องกันสุขภาพในการเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วไปหาหมอใช่ไหมครับโรคอะไรเกิดขึ้นก็สงสัยก็ไปหยิบมานะครับเอามาให้คุณหมอ หมอในที่นี้ก็คือผู้ที่มีความรู้ในเรื่องของการรักษาโรคพืชโรคสัตว์ นะครับตั้งแต่สัตว์ปีกสัตว์น้ำสัตว์บก ก็ได้จัดให้มาและยังมีโรงพยาบาลค่ายพระยอดนะครับ มีทั้งหมอรักษาโรคแผนปัจจุบันหมอฝังเข็มนี่มีชื่อเสียงแจกพันธุ์ ปลาเอาไปปล่อยในสระน้ำประจำหมู่บ้าน กล้าไม้เอาไปปลูกหน้านี้หน้าปลูกต้นไม้หัวไร่ไปนาสองข้างถนนให้เกิดความร่มรื่นสวยงาม พูดถึงความร่มรื่นสวยงามเมื่อสักครู่นี้ต้องชื่นชม พี่น้องทุกคน ตัดหญ้าสองข้างทางเป็นระเบียบเรียบร้อยเข้ามานะครับประดับธงทิว แต่ประดับธงทิวเนี่ยอยากจะให้ประดับกันตลอดนะครับไม่จำเป็นต้องวันที่ผู้ว่ามาจังหวัดเคลื่อนที่นะ <laughs> พวกเราติดธงชาติให้แสดงเอกลักษณ์ของความเป็นชาติ เพราะว่าวันนี้เราต้องปลูกฝังจิตสำนึกความรักชาติให้มาก มีใครไม่รักชาติบ้าง มีใครรักชาติอยู่ในใจตลอดเวลาบ้าง <laughs> วันนี้ความรักชาติไม่ต้องอยู่ในใจ แสดงออกมาได้นะครับ วิธีการหนึ่งก็คือเราแสดงออกด้วยการ มีธงชาติประดับหน้าบ้าน ได้ทุกวันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นวันที่5 ธันวาใกล้ๆแล้วถึงค่อยมาติดธงชาติที่หน้าบ้านหรือวันที่12 สิงหาติดธงชาติคู่กับ ธงของสัญลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้า สิริกิติ์ธงสีฟ้าไม่จำเป็นเราสามารถติดธงชาติได้ทุกวัน อันนี้ผมอยากจะปลูกฝังเรื่องนี้นะครับทุกอบต.ทุกตำบลด้วยนะครับช่วยกันไปรณรงค์ทีเถอะเพราะบ้านเราเนี่ยเราต้องปลูกฝังในเรื่องของการสร้างจิตสำนึก ใน
ครับท่านผู้ชมครับจังหวัดเคลื่อนที่ที่ตำบลพลบกนี่คนมาเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับนั่นอยู่ที่ผู้นำที่สำคัญคือกำนันนะฮะในการที่จะรวมพี่รวมน้องใครต่อใครมา รับทราบปัญหามาเสนอปัญหาแล้วก็มารับทราบข้อราชการจากผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับขอแนะนำให้รู้จักกับกำนันตำบลพลบกครับท่านกำนันวัฒนาชนะพจน์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ท่านกำนันก็คุยให้ฟังในตำบลเรามีอะไรดีบ้าง
อ๋อตำบลพนบกมีดีหลายอย่างครับ
เช่น
เช่นตัวอย่างคือการประหยัดพลังงานนะครับ ก็คือมีการ ให้ ชาวบ้านนะครับ ไปฝึกอบรมการทำเตาอังโล่เพื่อมาประหยัดพลังงานในชุมชน และขยายความรู้ให้กับ พ่อแม่พี่น้องในชุมชนจำหน่ายในชุมชนด้วยครับ
เตาอังโล่
ครับผม
ใช้อะไรเป็นพลังงานอ่ะ
คือประหยัดฟืนครับ
โอ้เอาฟืนแต่ว่า
เป็นฟืนถ่าน
มันจะให้ความร้อนมาก
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับแต่ละตำบลก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับและผมเชื่อมาเหลือเกินว่าบรรดาพี่น้องทางพลสวรรค์เนี่ย คือเขาขยันขันแข็งอันดับแรกนะครับแล้วความรักสามัคคีเมื่อกี้ทางท่านผู้ว่าได้ชมถนนหนทางที่เข้ามานี่สะอาดสะอ้านมากเลยนั่นแสดงว่ามันมีความรักความสามัคคีอยู่ในตัวอยู่แล้วครับ เอาละอาชีพจะเป็นยังไงก็ตามเลยแต่ถ้าว่าประชาชนคนไทยครับมีความรักสามัคคีอยู่ในตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าบ้านเมืองอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ครับ
ชีวิตอย่างมีเหตุ
เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดนครพนมนะฮะ
เทนโยบายเรื่องนี้
กำลังให้บริการลูกค้าลงพร้อมคือเขารอ
ให้แต่ละชุมชน
พบลุงพร้อมว่าทำไมแบ่งสมบัติกันไม่ได้สักทีหนึ่ง
ทำเรื่องนี้ด้วย ไปหาพื้นที่ให้เด็กเล่นร้องรำทำเพลง
ทั้งที่มีสองคนมี พี่น้องร่วมกันนะครับก็เลยเชิญ
แล้วไปลดพื้นที่เสี่ยง พื้นที่เสี่ยงอยู่ไหนครับ
ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับที่มีปัญหาเนี่ยมาพูดคุยกับทางเจ้าพนักงานที่ดินเลยครับโดยตรงนะครับโชคดีครับ
ที่เด็กชุมนุมกัน ขี่มอเตอร์ไซค์แว้น พันกว่าไร่
ท่านเจ้าพนักงานที่ดินครับประพลชมเงินท่านก็ดูเอกสารนะครับว่ามันเป็นปัญหาตรงไหนอะไรยังไงครับอย่างนี้เรียกว่าจังหวัดเคลื่อนที่ของแท้แน่นอนแล้วครับคือปัญหาของเขาครอบครัวนี้ก็คือหมายความว่ามีที่ดินทีนี้
แต่วันนี้ ป่า หายไปทั้ง 30 ไร่ มีโจรผู้ร้ายเข้ามา อยากให้มียาเสพติดในหมู่บ้าน
มีผู้จัดการมรดกเรียบร้อยแต่ว่าที่ดินมันเกินครับพอเกินแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับก็
หมู่บ้านกองทุนแม่ก็กินนั่นแหละ พระราชทานเงินก้นถุงมาให้
ดำเนินการในการแบ่งปันไม่ได้นะครับนี่คือปัญหานะครับทีนี้ลองฟังดูคำตอบจากท่านประพลชมเงินนะฮะว่า
ที่ใหญ่หมู่บ้าน คิด ไปกองทุน
ในส่วนนี้พี่น้องราษฎรจะทำยังไงครับ
ทำ ต่อต้านยาผมดูแล้วก็ยังดีกว่า
ครับเรื่องของทาง ผู้ขอเนี่ย
วันนี้ 50,000 กว่าบาทก็ไม่พอ
ได้เคยมีการยื่นคำขอรังวัดไว้แต่ปรากฏว่าต่อมา
เราต้องขยันมากขึ้น
ก็มีการต้องตกลงกันแบ่งหลังจากการออกโฉนดปรากฏว่า
ปีนึงให้ได้เงินเป็นแสนเลยนะ ถ้าเราจะได้มีเงินเก็บมีเงินออมนะครับ
สัดส่วนในการแบ่ง แต่ละทิศเนี่ยยังตกลงกันไม่ได้ก็มีการไปขอยกเลิ
ฝากท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับช่วยมาพูดต่อ
กมันก็ไปสะดุดในขั้นตอนในการที่จะออกโฉนดด้วย
นะครับว่า เรา
ถ้างั้นในการแก้ปัญหานี่ก็มายื่นคำขอให้ถูกต้องซะขึ้นมาใหม่แล้วมีการรังวัดใหม่เพื่อตรวจสอบให้ที่ดินเนี่ย
รักใคร่สามัคคี เป็นนครพนมฮักแพง มีอะไรแบ่งปัน
มันตรงตามตำแหน่งและตรงตาม
ฮักแพงแบ่งปันรักใคร่กันนะครับอยู่ตลอดเวลา
มีอยู่ในเนื้อที่ที่ อยู่ในเกณฑ์ที่สามารถออกโฉนดได้นะครับ
พูดน้อย
ก็อันนี้ก็แก้ไขปัญหาก็จะมีการนัด
นับถือผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่พูดแล้ว
รังวัดใหม่นะครับ
เด็กๆต้องเชื่อ